กํามามมลินเตยบายไส้โดเนี่ยร้องบายสาลายฉมิเมียเมียนฉะตอตําเมียวจาบอกํามาเยมมลินน่ะนะโหโจ๋นี่ปูวีนี่แหละแกมีเนี่ยว่าฉ่ําเมียนเลี้ยงก็อ๋อโจ๋บลักแบ็คหมุนหมูยจะมานี่ใครอย่างยิ้มสายามาจ้าครับพี่ที่อ่ะอาลูเยที่มาดาปาลังคญังดีนะอัปริตาคญังดีมาลอปังจานะ น่ช่าเยอาลู่เย่เที่ยีเช่ามกพี่บาเลยเช่ลซาบเปิก็บาร์เลเชี่ยนเช่าแม่้องแ่นา้เดียวซีบีก็ชี่ไล่ยัเช่ราาบ่าชอ่ดมเอชต่ไม่ลช้่ยชีะ่ยน่ะปตาวแ่นัเดียวเฮ้ยช่าแมกเช่ยนแกเสอใหมทไล่บาป์พ่เชี่ยนแค่มพี่รูว่ายงอ่ะปิมา่ะปินอย่ปจะตงอยู่ละจตงไยดเราจตงบ ตังค์ก็要ดีเทลไล่ไปเนาะซาตามเมาะซาเฮียนโช่เมาะซาบ่แท้อูเนาะผงา40เด้อสู่อีมาอะสีแต้ทาบ่าได้เนาะอกอลอสีแต้ทาบ่าเลยရှင်สีแต้ๆเฉยมาให้ม้วยมาซาระเลเต้าเท่าแค่ไล่บ่าได้ရှင်อะแน่เลพุ้งเอียกะเชดด้วยเยดีบ่างาบ่างา10เอ่องา10เยียดเนาะอ่างาแท้ไล่บ่าบิရှင် cái okay. ngã yên thế bà bì xe ngã thân anh lấy yên thế mẹ biết được xe mà alu nè khay đi nè thèm ta cả đó alu vậy khay đi vậy thế bà bì xe cái okay. chị cha bảo xe là lái xe bộ phải khó bà đi xe chết tôi gì cái mà chị bảo xe tôi gì ai yên sắp bé xe hên nó yên đi alu nghe sao nó มีมาบีอาเซสเป่ามโยชัดท้าบาริชก็เตเย่อ my g d สมาร์จไล่เบาเชีสปเปนเนแนๆห่อไล่เ่าเชีต่มโอ้โหจิไล่เบ่าชีสเปนน้ำเปลาหวานมากสนะอาจารมาเป็ที่เย่แท้ไหมเนาะยังปยังกาวเนาะอันนั้นเลยมหยจารย์เนี่ป 好慢噶，食到嘢咪煮嘢睇咪先，點解唔煮嘢吧？咪咯，睇來咪先。咩？我 OK 食多啲，點解唔煮嘢睇來飽啲？阿盧嘢，你今日夜納納貝爾，納納貝爾，開燜馬サラ，個湯底啊！你家邊日做幾多晚？誒，先開燜馬サラ，貝爾。 ค่ะปลื้บเพียตาดเอาปั๊บซาฉันไล่ครับค่ะเฮ้ยหมวยมาสลัดให้ไล่ป่ะบีเซเกเอาไล่บาบีนะอนาเมนแล้วผุเทไล่บาบีชินมาเปียบีไล่บาบีตัวอันยันสเปเชียก้านเลยต่อฮินลีต่อโอบาเนาะทะยันตี้เยอาลูเยงะเฉาเยฟิปาเรชั่นลาซาโบเลยไทคอบาเรชั่นฮินช้าแม้ชินไทโลวาเย ตยสาจะมาผสมดมาบีเชนจะมาปลวัสดุเสร็จไจะมาตาเลลาบีเนาะชิ้ชิซงยาตัตาเลมาให้อูนเอมาจีไรบาเชนจะมาสเปชเนแกไปขอไรเบาวจีสุดดกเอจแ่เจอเจอเรียบร้ไยเปล่าแต่ม่จ้าอยมาเอ้ยเนเอมาให้ดีเน งาชาวเย่อาอยุยเยอะเอ๋แขดีอ่ะแอฟริกาก็มาทานเลยอจีจีอันยามาเย้ยันใจเจ๊เลยเนาะที่มาอันยามาบ้าอันยามาเยันใจแต่แข็นดีเลยบาทเชนลาซาโบเล่ไปคอบาเลยเชนจิสตูดอยเยเอามันก็อันามาเยะอายาตาเลยบี่ไปบ่าเชนอายาซากมยาตามละอายาซลโน้ำปลาหวานบอตเม่มาที่ไรบ่าเชนจะมาตมีเลยซาเนี่ยแหละอันามาเลยแฮนเล่นเนี่ย ย yeah, ังกล้าเลรอเชล่ะเอยจะมาเปียไล่บอเชล่ายังกงดูเลยแต่จะมาพองมาหัวโลชีินตัวยังล้าเรอแบบเนาะมิเตมีเราเราลุยยาเลยเนาะฮะเอเพี้ยนแล้วนะแกเปียไล่บ่าเชล่าจะมาเห่ไปลุแล้วเชนี่กล้าลรอเอ๊อแมนเียว ฮัล่หลสเปยอายาลาเดย์เนาะประตูเล่าเก้าปีธาเลยเอมามีมาเข้าปูจะมาเยสยาดยอเอ่อจะมาเยสยาเก้าปทธาเดย์ในเงา้ามามีคอจามโรอุสยาลูกขอเอะงาเช่ามามาเข้างาจ้าจ้าจ้าสิสิเนาะนี่ดููตามีลูตบอปาปีโดทราบปีเอาเล่าปี่าเดปะตูมีอะไรทนรวยมาเจ้าหล่นเนาะเอตามีลูแบจะมาด่วนเนาะ အပြောအပါရတယ်ပဲတစ်တော့စောပါရရှင်အသင်မလွဲကြပါနဲ့ဒီမှာကဲစားပြလိုက်ပါဦးရှင်ဖိလုကမရောက်သေးဘူးဖိလုကထမင်းတော့ပို့တယ်အေးအရန်ကောင်းတာမလားအေး